สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการวาง หมายเลขกระเป๋า หรือวาง contact เหรียญนะครับ contact เหรียญ MMS ของเรา MMCash M Happy นะครับมันเป็นไงเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เพราะ ต้องอธิบายมากหน่อยเพราะ เพื่อคนใหม่เขาดูด้วยนะครับเนาะคนเก่าก็ ดูเดี๋ยวก็เข้าใจ ว่า contact เหรียญเป็นไงนะครับนี่คนใหม่นะครับ นี่คือ contact เหรียญ ถ้าหากเราสร้างกระเป๋าแล้วเราไม่ใส่ contact เหรียญนะครับ เหรียญมันก็จะไม่เข้ากระเป๋านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคัดลอก contact เหรียญ M Coin นะครับ M Happy และ M Cash แล้วก็ M Happy ไปวาง ในกระเป๋าของเรานะครับ แล้วมันก็จะเห็น โลโก้เหรียญโชว์นะครับหรือตัวหนังสือเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไปโชว์นั่น เดี๋ยวเราไป คัดลอกไปนะครับ อย่างผมจะอย่าง MMSC นะครับไม่ต้องคัดลอกไปก็ได้นะครับเพราะมันอยู่บน Coin Market Cap แล้วเราสามารถค้นหาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับ MMSC นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้นครับต้องคัดลอกไปวางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีการค้นหาตัวนี้ก่อนนะครับแล้ว ถึงค่อยมาคัดลอกตัวนี้ไปวางนะครับเดี๋ยวไปที่ Trust Wallet ครับ ไปที่ Trust Wallet นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ของผมนี่เป็น มี9กระเป๋านะครับผมจะพาไปดูกระเป๋าที่9กันแล้วกันนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ contact เหรียญนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระเป๋าที่ใส่ contact เหรียญก่อนนะครับพี่น้องจะได้ รู้นะครับว่าใส่ contact เหรียญแล้วมันเป็นยังไงเนาะ สำหรับคนใหม่นะครับ เห็นไหมครับถ้าใส่ contact เหรียญแล้วมันจะโชว์อย่างนี้เห็นไหมครับ MSC MCash นะครับไอ้ M Happy M Cash นี่คือใส่แล้วนะครับคือ add เหรียญลงมาแล้วมันจะอยู่ในอย่างนี้นะครับแต่ไปดูกระเป๋าที่9นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ กดไปกระเป๋าที่9เรายังไม่ได้ add เหรียญอ๋อนี่ผมอันนี้ก็ add มาแล้วนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเราปิดก่อนก็ได้เอาสมมุติว่านี่ยังไม่มีเหรียญอะไรเลยนะครับมีแต่เหรียญ BNB USDT นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะค้นหาเหรียญ MMSC นะครับเราไม่ต้องไป Copy มาวางนะครับไม่ต้องไปคัดลอกมาวางเพราะ เราสามารถค้นหาตรงนี้ได้เลยครับเพราะเหรียญนี้มันอยู่บน Coin Market Cap แล้วนะครับมันค้นหาได้นะครับ กดตรงนั้นแล้วก็ กดตัว M นะครับ M M เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเพราะมันอยู่ใน Coin Market Cap มันก็ขึ้นมาแล้วครับให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ เป็นสีเขียวครับ เดี๋ยวเราไปดูครับมาหรือยังมาแล้วครับเห็นไหมครับแต่ MCASH เนี่ยครับ เราไม่ต้องไปค้นหาครับเพราะมันยังไม่ขึ้น Coin Market Cap เราต้องไปคัดลอกหมายเลขกระเป๋า หรือ Contact เหรียญมาวางอย่างเดียวนะครับเอาเดี๋ยวเราไปคัดลอกกันเลยครับเดี๋ยวเอามาวางที่ตรงนี้นะครับ คนใหม่ที่สร้างกระเป๋าก็ต้องทำนะครับ ไม่ใช่ทำกระเป๋าแล้ว ไม่ได้ใส่ contact เหรียญไม่มานะครับ เอาเราไปที่คัดลอกกันครับ คัดลอก M Happy นะครับ แล้วเอาไปวางแบบไหนมันจะวางได้เร็ว วางได้หลาย ๆ กระเป๋าทีเดียวไปเลยนะครับ ถ้าเราสลับเข้าออกเข้าออกนะครับ เพราะ Trust Wallet เนี่ยถ้าเราออกจากระบบแล้วเนี่ยครับ มันต้องเข้าใหม่เรื่อย มันต้องกดรหัสเข้าใหม่เรื่อยครับทำให้มันรู้สึกว่า สลับไปสลับมาแล้วมันปวดหัวนะครับ มันยุ่งยากครับ ก็เลยนี่ครับ ตัวนี้เราค้นหาได้นะครับ MSC อย่างผมบอกตัวนี้เราต้องคัดลอกครับ ให้กดแช่ครับ แล้วกดคำว่าคัดลอกบางส่วนตรงนี้นะครับ พอมันขึ้นมาสีเขียวๆเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้เลยครับ ติ๊กไปเลยครับ ให้มันขึ้นแบบนี้ แล้วกดแช่ตรงนี้นะครับ มันจะคัดลอกบางส่วนให้เราเอง เราไม่ต้องไปขยับอะไรเห็นไหมครับ กดคำว่าคัดลอกครับทีนี้เราไปที่ Trust Wallet ครับ เห็นไหมครับ มันให้เราใส่รหัสอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนี้มันผมว่ามันเสียเวลาเนาะเราต้องเข้าสู่ระบบอีกครับ หลังจากเราคัดลอกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ MCASH ยังไม่มีแต่ MCoin มีแล้ว ให้เรากดตรงนี้ครับ ติ๊กเลยครับ แล้วที่เราคัดลอกมากดวางครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากดคำว่านี่ add token นะครับ ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ผมก็อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนะครับ กดตรงนี้เลยครับ มันขึ้นมาแบบนี้ให้เราไปเปลี่ยน chain ก่อนนะครับ นี่ครับ เลือก chain นะครับ ให้มันอยู่ใน chain ของBNB นะครับ หรือเลือก Network นั่นแหละครับ ตรงนี้กดเลยครับ เห็นไหมครับ กดนี่ครับ BNB Smart Chain นี่ครับ กดไปเลย หลังจากนั้นที่เราคัดลอกมาเห็นไหมครับ chain มันเปลี่ยนแล้วเป็น BNB เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ที่เราคัดลอกมาเราไม่ต้องวางครับ จะวางก็ได้แต่กดตรงนี้ง่ายกว่าครับ กดเลยครับ มันจะขึ้นของมันเอง มันจะขึ้นคำว่า MCASH เห็นไหมครับ นี่ง่ายไหมครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้แค่นี้เสร็จแล้วครับ เราไปดูครับ กดที่ลูกศรย้อนกลับนะครับ ตัวบนนี้ครับ MCASH มาหรือยังมาแล้วครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้หลังจากกระเป๋าที่ 9 ผมเสร็จแล้วนะครับ กระเป๋าอื่นผมก็ไม่ได้ใส่เอาเราก็ไปกับกระเป๋าอื่นเลยครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ใส่ให้หมดทีเดียวพร้อมกันเลย เราไม่ต้องกลับไปคัดลอก กลับไปกลับมากลับไปกลับมามันปวดหัวนะครับ เอาใส่กระเป๋าที่ยังไม่ได้ใส่ครับ กระเป๋าที่ยังไม่ได้ใส่ อันไหนก็ใส่ได้เลยนะครับ คนนี้ครับไม่ได้ใส่ กดขึ้นมา ใส่หรือยังยังเห็นครับกดตรงนี้เลยครับ วางลงไปนี่คือ MCASH นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ ง่ายไหมครับแบบนี้เปลี่ยนเชนครับ กด Smart Chain นะครับ แล้วกดตัวนี้ครับ MCASH ขึ้นแล้วครับ กดตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับย้อนกลับไปดู MCASH มีหรือยังครับ MCASH มีแล้วครับนี่ครับแต่ MCoin ยังไม่มีเพราะเรายังไม่ได้หานะครับ ส่วน3ตัวนี้ครับผมอยากให้ปิดทิ้งนะครับ เรากดตัวนี้ครับ เพื่อจะปิดมันนะครับจะเปิดอะไรก็ได้ ปิดเห็นไหมครับให้มันเป็นสีดำ มันก็จะไม่ไปโชว์ตรงนั้นแล้วครับ แต่ตัวนี้อย่าปิดนะครับลาไว้ครับเดี๋ยวไปดูโชว์เห็นไหมครับ เห็นมันโชว์ MCASH ของเราทีนี้ เราไปค้นหา MCoin ดูครับกดตรงนี้ครับ กดตัว M ครับ มาแล้วครับ MCoin เห็นไหมครับกดเปิดสีเขียวนี้ก็เราไม่ต้องไปคัดลอกมาแล้วครับ ย้อนกลับคืนครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ไปใส่กระเป๋าอื่นอีกครับที่ยังไม่ได้ใส่ MCASH ที่ยังไม่ได้วางหมายเลข MCASH หรือที่เราไม่ต้องไปคัดลอกใหม่ครับเพราะเราคัดลอกมาครั้งเดียวใส่มันให้หมดเลย อันไหนไม่ใส่ใส่ให้หมดนะครับ ที่เรียงกัน1 2 3 4 5หรือในเนี้ยที่ยังไม่ใส่ใส่ให้หมดเลยครับ กดตัวนี้ครับวางเหมือนเดิมครับหวังว่าพี่น้องคงทำได้เนาะ วาง แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนเชนนะครับ BNB ครับ ที่เราคัดลอกมาก็วางนี้ครับ มาแล้วครับ กดตัวนี้ครับ ให้ทำแบบนี้ไปจนหมดนะครับพอหมดแล้วเราก็ไปคัดลอกM Happy นะครับ ตัวใน M Happy ตัวล่างสุดเนี่ยคือ M Happy นะครับ กดเหมือนเดิมครับกดแช่เหมือนเดิม กดคัดลอกบางส่วนตัวนี้ครับ ติ๊กให้มันหายสีเขียวครับ แล้วก็กดแช่ตรงนี้ครับ มันจะคัดลอกบางส่วนเรากดคัดลอกครับนี่เป็น M Happy นะครับ ไปที่ Trust Wallet อีก ทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่เป็นคนละเหรียญกัน พอมันอยู่หน้านี้เราดูว่าชื่อใช่โอเคเห็นไหมครับ แล้วก็ ครับเพื่อเอา M Happy มาวางให้ดูนะครับผมเอา M Happy มาวางให้ดูนะครับ เมื่อกี้วาง M Cat ไปนะครับคือตัวนี้ M Cat ก็คือตัวนี้ครับวางไปแล้วครับทีนี้จะวาง M Happy ก็คือ เราไปคัดลอกมาแล้วกดตัวนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับ วาง มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ เปลี่ยนเชนเหมือนกันครับ เพราะเรามี3เหรียญนะครับของบริษัทเรา เปลี่ยนเชนตัวนี้ครับ แล้วก็กดวางอย่าลืมกดวางนะไม่งั้นมันไม่ขึ้นคำว่า M Happy เห็นไหมครับเห็นไหมครับตรงนี้ กดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อวาง คอนแทคเหรียญนะครับ เห็นไหมครับขึ้นคำว่า M Happy แล้วนะครับ กดตัวนี้ กดลูกศรข้างบนย้อนกลับนะครับ เราไปดู อันนี้ปิดมันซะก่อนครับมันลายตาเนาะ เราไปย้อนดูนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับ M Coin M Cat ไม่ใช่ M Coin M Happy M Cat M Happy แต่ M Coin ยังไม่มาเอาเราไปค้นหาเพื่อเปิดให้มันมานะครับ กดตัวนี้ครับ เอากันแบบละเอียดละเอียดไปเลยนะครับกดตัว M 1 2มาแล้วครับนี่ครับ กดตัวนี้เลยครับเปิดมันจะได้เห็นเอาย้อนกลับไป5มาแล้วครับเห็นไหมครับครบ3เหรียญแบบนี้นะครับทำแบบนี้ง่ายไหมครับ เราไม่ต้องไปถ้าเราคัดลอกมาแล้วใส่ให้หมดทุกกระเป๋าถึงค่อยไปคัดลอกเหรียญใหม่มาวางนะครับแต่ว่าเหรียญตัวนี้เราค้นหาได้เลยไม่ต้องไปคัดลอกนะครับเพราะขึ้น CoinMarketCap แล้ว มันจะโชว์ให้เห็นในระบบนะครับ เราก็ไปติ๊กให้มันเป็นสีเขียวนะครับถ้าจะลบทิ้งก็ไม่ยากครับตรงนี้ก็กดถังขยะได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้มันจะยาวเกินไปแล้ว เอาไว้คลิปหน้าถ้ารู้อะไรก็จะมาบอกถ้าไม่รู้ก็ต้อง ผมก็ต้องไปศึกษามาก่อนนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ดู อย่างน้อย ให้ดูเป็นการเริ่มต้นนะครับให้เป็นพื้นฐาน สู้ครับพี่น้องครับเพราะ ผมว่าบริษัทเนี้ย ทำให้เราอยู่ดีกินดีแน่นะครับ เราเรียนรู้สักหน่อยนะครับเราจะคิดว่ามันยากเดี๋ยวเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อย่าไปคิดอย่างนั้นครับการเปลี่ยนแปลง คือการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับถือว่าเป็นการพัฒนา แต่ถ้าอยู่อย่างเดิมไม่ทำอะไรเลยนะถือว่า ไม่มีการพัฒนานะครับอัปเดตตลอดเวลาดีที่สุดแล้วครับ เขาก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดลงตัวที่สุดมาให้เรานั่นแหละครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ